สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเช่นเคยเด้อครับผมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบแปด ครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับหลัง ตำเล่าออกนำเชียร์ พารวยก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นประจำทุกๆรอบครับผมครับ เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะออกเบิ่นลาง ซี ซี ได้อครับผมครับแล้วก็ ออกบน สี่หนึ่งห้า ครับพี่น้องครับ เลขออกเบิ่นครับผมครับ ว่าสิเบิ่นกับเบิ่นนี่ลีครับพี่น้องเนาะครับเอา งวดว่างหันกับมีบกี้เซียนครับผมเพิ่นก็ให้เข่าหาหนึ่งอยู่ครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ ปันโชคนะครับผมอาจารย์เอกจังซี่ครับผมส่วนตัวเด่นก็เขาหลายสำนักอยู่ครับพี่น้อง ครับเด่นตัวเดียวคักๆก็จะเป็นอาจารย์ม่วงหวานเนี่ยแหละครับผมครับงวดว่างหันก้อนนั้นๆเพิ่นให้เก้าตัวเดียวครับผม ออกเก้าสองครับล่าสุดหนึ่งตัวเดียวครับพี่น้องออกหนึ่งห้าครับ เอามีอีกหลายเสี้ยนหลายอาจารย์ครับพี่น้องเนาะไปเบิ้งไป ชุดสรุปน้ำกันครับผมเป็นข้อมูล ตามกันต่อครับผมวันที่ยี่สิบหกกันยายนหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะครับ เอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อ นำเชียร์ พารวยก็ขอ ขอบพระคุณครับผมทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังชุดสรุปเป็นข้อมูลกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม เลขออกสี่หนึ่งห้าเบิ้ลสี่สี่ครับผม
โอ้
โอ้ยเบิ้ลอีหลีครับ
ย อืม
อาจารย์เอเด้อครับผมครับก็ติดเพิ่นไว้ครับพี่น้อง
อืม
เด่นเข้าหนึ่งแล้วก็ประกบคู่ให้ห้าหนึ่งตัวกลับครับ อาจารย์เอกเข้าต่อเนื่องนะครับผมว่าหันน่าจะเป็นหาสอง วันนี้เพิ่นก็เข้าอีกห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผม อาจารย์เอกเข้าต่อเนื่องครับ
อืม
ประกบสี่หนึ่ง
เป็นไงก็เฒ่างวดนี่ถูกหน่อยแม่นบ่
ถึกหน่อยนะครับผมแต่ละอาจารย์นี่ เพิ่นก็เก่งไปทั้งแปดทั้งเจ็ดทั้งหยังพี่น้องเนาะครับ ก็มีบางส่วนอย่างเช่นแอดวีครับผมเพิ่นเน้นไปที่หนึ่งกับสี่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ประกบหนึ่งหาหรือว่าสี่สี่ครับผม ครับ
เฒ่าถูกหน่อยบ่แม่น เอฟ ซี เข้าใจว่าเจ้าถูกหน่อยเด้บ่
อัน
เซียน
เซียนครับผมเพิ่นบ่ค่อยเข้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้
งวดนี้
แม่น ต้องยอมรับ
ก็มาเชียร์นี่บ่ถูกอยู่แล้ว
บ่ได้แล้วครับผม ไปเล่นหนึ่งแปด
ค่ะ
เอา สำหรับเด่นเดินดีครับผม มาทั้งสี่ทั้งหาได้ครับผม
อืม
ครับ ตัวเด่นที่น้ำเชี่ยเขียนก็มีแปดมีเก้ามีสี่ครับผมก็ถือว่าเข้าสี่
โอ้พี่อยู่แถวใต้พี่เฒ่า
แม่น
วิ่นกัน
วันนี้ออกเบิ้ลครับผมครับ
อืม
ออกเบิ้ลสี่สี่พ่อละพร้าวสูตรที่หนึ่งหลุด สูตรที่สองเข้าหนึ่งกับสี่ครับผม
อืมอ๋อ
ครับ
พอลาดพร้าวหลุดเด้อโอ้อัน
เก้ามาเชียร์หลุด
เก่ามาเชียร์หลุด
แม่น แต่ว่าสองสำนักนี่ถ้าวิ่นกันกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
หลายตัว นำเชียร์สูตรใหม่เขาตัวตัวเด่นนะครับผม C ครับพี่น้องเนาะ
อืมส่วนช่วงนี้เขาเติตัววิ่ง
ครับ อาจจะทดลองสูตรบางก่อนว่า
อืม
<laughs> ครับเริ่มบ่ค่อยมาแล้ว ครับ
เดี๋ยว
สูตรใหม่
ให้เพิ่นเบิ่งไปค่ะ
เนี่ย
ลงคือเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม
ลงปกติเนาะ
ค่ะลงคือเก่าเพราะว่าการที่เฮาปล่อยต่องวดเพราะว่าเฮาเฮาก็ บ่อยากไปบีบบังคับ อาจารย์เพิ่น
ครับ
ถึงเวลาเพิ่นสิส่งให้เลยแหมค่ะท่านผู้ชมแต่ละท่านค่ะ
แม่น
น้ำเชี่ยไปเฮ็ดสูตรมาน้ำเชี่ยก็ลงไปก่อนจังซี่นะ
แม่น
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นสิเลือกเบิ่งเอาดอกเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้แน่นอนเถอะ
อาจารย์ม่วงหวาน
งวดว่าหันวิ่งเก่าเด้
วิ่งเก่า วันนี้วิ่งหนึ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชมมาหลุดเอาน้ำอาจารย์ม่วงหวานนี่ค่ะ
ครับ สี่หนึ่ง
อืม
แต้มเดียว
แต้มเดียวตลอดช่วงนี้แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วิ่งแม่น
พ่อจ่อย
บ่มา
เก้ากับศูนย์เก้าบ่มาศูนย์บ่มา
อืม
มาหาครับผม ครับเพิ่นก็เด่นหาอยู่
มาตัวเด่นเพิ่นอืมเน้นพร้อม
เน้นพร้อม นี่เมาหนึ่งน้ำอาจารย์กระทุ่มแบนครับผมเข้าเด่นหนึ่ง ครับ
อาจารย์ว่ามีหา
แม่น มีน้ำพอใจครับ
สี่หนึ่ง
อาจารย์โคราชเข้าสี่นะครับผมครับเข้าตัวตัวเด่น พี่พี่ลุงตะวันเห็นว่าน้ำเชื่อนี่
อืม
สองสี่หกแปดตั้งได้ตรงติด <laughs> แต่ว่างวดนี้ออกเบิ่นครับ
แต่ว่าเฒ่าเฮาว่าว่างหันเอาอาจารย์นั่นม่วงหวานมาประกบใส่แม่ลุงตะวัน ก็บ่เข้าคือเก่า
แม่นเป็นหนึ่งสี่นะครับผม
อืม
เพราะว่าออกเบิ่นสี่สี่นี่
นี่
สิเป็นหนึ่งสี่
งวดว่างหันนี่อาจารย์เพิ่นได้เก้า เลขออกเก้าสอง
นั่นเขาเลยครับผม
หนึ่งเข้า บาดนี้งวดนี้ ที่เว้าอยู่ในคลิปอันวิเคราะห์ให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ เอาอาจารย์ม่วงหวานมาใส่แม่ลุงตะวัน มันปันดันชี้ไปข้างหน้าพุ่นน่ะ
แม่น เฉียดเลยครับผมหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
อืม
เอา
วิ่งเพิ่นแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เนาะ
แม่น
ค่ะ
สิได้เฮ็ดเบิ่งให้หน่อยคู่ครับพี่น้องเนาะครับ
แม่นค่ะ
หาตัวเก่งตัวเน้น ครับเอานี่แหละครับผมตามกันต่อเดี๋ยวมีปล่อยต่องวดนะครับผม
ค่ะ
คลิปหน้าพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์แล้วก็สูตรน้ำเชียร์พี่ประกายครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่เป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมคลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะคลิปต่อไปปล่อยต่องวดครับผมเช่นเคยบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวครับผมสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองครับเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผมรวมไปถึงแนวทางตัวเลขของพี่ประกายและก็น้ำเชียร์คือเก่าครับพี่น้องเนาะครับลงต่องวดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้พิจารณาเบิ่งเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับ ยี่สิบหกกันยายนหกสิบแปดตำเล่ามา สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับผมครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยครับผมครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม ห้าสำนักปล่อยต่องวดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
เอ่อ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้าสามเดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
อ่า ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ เอฟ ซี ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วแล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ อ่า
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ เอฟ ซี เพิ่นถือเลขเล่า ก็มาอุดหนุนน้ำเชี่ยเก่าๆมาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็สองมือสามมือจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่แม่ เอฟ ซี กะพอ เอฟ ซี เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมือค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ต้องขึ้นเป็นหนาน้ำเชี่ยได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ